นี่ก็เป็นฝูงปลากระแหนับร้อยๆตัวที่มาลุมล้อมเรา ไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะ ส่วนนี้ก็เป็นถ้ำอุโมงค์ปลากดเหลือง นี่ก็เป็นปลากดเหลืองยักษ์ และนี่คือพระเอกของเราในวันนี้ ปลาเป้าหมายของเราคือปลากาดำ พูดแล้วก็ไปรับชมคลิปเต็มกันเลยครับทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัตครับทุกคน ก็คลิปนี้เป็นต้องเกริ่นบอกก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นคลิป ก่อนที่น้ำแดงจะมานะครับ คือช่วงประมาณ เดือนที่แล้วนะครับ เป็นคลิปที่ผมมาดำตรงฝายนะครับ ฝายแม่สอยนะที่อยู่ในอำเภอจอมทองนะครับ ส่วนเจ้าของคลิปนี่คือคนที่ ถือฉมวกนี่เป็นพี่เพชรนะทุกคน ไม่ใช่ผมนะ เพราะว่าถ้าใครติดตามดูนี่ เราจะมีอยู่2กล้องนะ2ตัวทุกคน มีกล้องที่ผมตัวหนึ่งแล้วก็ของพี่เพชรตัวหนึ่ง ของที่ผมนี่ผมลงไปนานแล้วนะ คลิปฝ่ายแม่สอยเหมือนกันนะครับ ไปพร้อมกันวันเดียวกัน ส่วนนี้เป็นของพี่เพชรครับ ถ้าจะเอามารวมกันมันจะยาวเกินเดี๋ยวทุกคนก็จะเบื่อนะ ผมก็เลยเอาของพี่เพชรมาตัดทีหลังนะ ก็ปลาที่เราเจอก็ลงมาก็จะเป็นปลากระแหปลากระมังทุกคน คือตรงนี้จะเป็นปลาที่ อยู่ตรงฝายนี่เยอะมากทุกคน ฝายนี่จะ มีคานปูนอยู่ข้างบนนะ สังเกตดูครับ น้ำวันนี้ก็ถือว่าพอมองเห็นนะครับ ไม่ถือว่าถึงกับใสมาก ก็ต้องระวังด้วยทุกคนนะครับ จะมีพวกตะแกรงเหล็กแล้วก็มีข่ายครับที่มาติดอยู่ใต้คานปูนนี่นะ เราดำเข้าไปต้องระวังครับ ต้องดูให้ดีๆนะ เดี๋ยวมาเกี่ยวชุดเราเสื้อผ้าเราก็ขิดเลยนะ ตรงไหนที่มันมืดก็ใช้ไฟฉายครับส่องเข้าไปดูนะ มีเยอะครับปลากระแหเนี่ย แต่ว่าตัวยังไม่ใหญ่นะ ก็ไม่อยากยิงนะครับ ก็ ปล่อยผ่านไปก่อนนะ ก็เช่นเคยนะ ตามสไตล์ของเราครับ จับเฉพาะตัวที่เราต้องการนะ ถ้าเราอยู่นิ่งๆแล้วทำเสียงเรียกทุกคน มันจะว่ายเข้ามาหาเราเป็นร้อยๆตัวอย่างนี้เลยนะ ใครมีวิธีจับบ้างครับแบบเนี้ย ถ้าเราจะยิงทีละตัวนี่คงจะไม่ไหวนะ <laughs> คือเรายิงทีหนึ่งทุกคนมันก็จะแตก กระจายหนีไปอยู่ที่อื่นหมดเลยนะ ก็ต้องรอดูตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ตรงนี้น้ำก็น่าจะแดงหมดแล้วนะ ว่าเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ผมก็ไม่ได้ออกไป ตะเวนหาหมายนะ เพราะว่าบรรยากาศไม่ได้ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี้ดำหาปลาไม่สนุกครับ จังหวะนี้พี่เพชรเจอ ไอ้ ปลากาครับ วันนี้เป้าหมายของเราคือปลากานะ ปลากาดำหาปลาไปลาบครับ อันนี้ก็เป็นปลากดเหลืองครับ จะเป็นช่องแคบๆทุกคนอยู่ใต้คานนี้นะ ปลาก็จะว่าย ไปไปมาตรงช่องเล็กๆแบบนี้แหละครับ ผมยังมีคลิปที่ยังไม่ได้ตัดอีกหลายคลิปเลยทุกคน ก็ต้องเกริ่นมาก่อนดูไว้เพื่อใครเหงาแก้เครียดไปนะทุกคน ช่วงนี้ ก็ทยอยลงเรื่อยๆครับ ไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปครับ แต่วันนี้ทุกคนเห็นไหมปลากาดำแต่ว่าตัวยังไม่ใหญ่นะ มันจะเกาะใต้คานปูนอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้น้ำค่อนข้างจะขุ่นหน่อยนะครับ อาศัยมองเงาปลานะทุกคน นี่ครับ มันจะอยู่ใต้คานปูนอย่างเงี้ยทุกคน เยอะอยู่นะครับ ตรงไหนมืดๆแล้วก็ใช้ไฟฉายครับ ส่องเข้าไป กลางวันนี่ปลาเวลามันเจอไฟฉายมันจะตื่นทุกคน ก็ต้องไว้ครับ ถ้าไฟฉาย ถ้าเห็นปุ๊บก็ต้องยิงปั๊บเลยนะ มันไม่เชื่องเหมือนกลางคืนนะครับปลา พี่เพชรก็ดักรอว่าตรงนี้มันเป็นช่องที่ปลามันจะว่ายผ่านไปผ่านมานะทุกคน ก็อาศัยดวงครับเผื่อว่าจะมีปลาใหญ่ว่ายเข้ามาหาเรานะ ตรงนี้เรามาเจอปลากดเหลืองแล้วก็ปลาขยงนะครับ ตัวยังไม่ใหญ่นะครับ อยู่เยอะมากเลยเนี่ยทุกคน มันเกาะใต้คานปูนอย่างนี้เลยนะ ปลาเล็กปลาน้อยทุกคนเยอะ น้ำตรงนี้ไม่ลึกนะทุกคนก็ประมาณเมตรกว่าๆครับ ตรงที่ลึกๆนี่ไปดำมันไม่เห็นเลยทุกคน เห็นแค่ปลายฉมวกนะ แล้วก็มาดำตรงที่ไม่ลึกครับมันพอจะมองเห็นไปได้ไกลหน่อย ปลาตองกายครับว่ายผ่านนะ ปลามันอยู่ใกล้กล้องก็จะดูตัวใหญ่ทุกคน นี่จังหวะนี้พี่เพชรน่าจะเห็นปลาอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเราดูครับ ว่ายตามปลาไปนะทุกคน ปลากดเหลืองว่ายสวนไปละ นี่ครับ พี่เพชรน่าจะไม่เห็นนะ น่าจะไม่เห็นตอนนี้ทุกคน ปลากดเหลืองตัวเมื่อกี้นะ ไซส์สวยเลยนะ น่าจะมองข้างบนครับ นี่ถอยขึ้นมาหายใจก่อนนะ แล้วก็ดำลงไปที่เดิมนะครับ ปลากดเหลืองตัวเมื่อกี้นี่ครับ ปลาเป้าหมายของเราทุกคน ปลากาดำนะว่ายเข้ามาพอดีเลย สายกำลังสวยครับ ทุกคนคิดว่าไงครับ โดนหรือเปล่า ก็ตีน้ำ แล้วก็ดำมุดลงไปนะครับ ตีน้ำเพื่อเรียกร้องความสนใจของปลานะทุกคน ตรงนี้เป็นใต้แผ่นปูน นี่ครับ ปลากาดำนะลอยอยู่ใต้คานตรงนี้เลย ไซส์กำลังสวยครับ
ว่ายออกมาครับ
ก็ไซส์ 7-8 ขีดนะครับไม่ถึงโลนะ ไวมากทุกคนจังหวะนี้เดี๋ยวดูภาพช้านะครับ เสียดายสะบัดกล้องเร็วไปหน่อยครับก็เลยไม่เห็นปลาชัดนะ ตรงนี้ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ จะมีปลากระแหเยอะมากนะก็พี่เพชรเหลือบไปเห็น ปลากาอยู่ใต้คานปูนอีกแล้วนะมันชอบเกาะอยู่ใต้คานปูนนะปลากาทุกคน วันนี้เรามาเน้นปลากานะครับเพราะเราจะทำลาบเหนียวนะทุกคน ส่วนปลาอื่นก็ ถือว่าเป็นกำไรนะถ้าเจอตัวใหญ่หน่อยก็ยิงนะครับถ้าตัวไม่ค่อยใหญ่ก็ไม่ค่อยยิงนะหมายนี้ผมมาดำกลางคืนทุกคนปลาสร้อยนกเขาเยอะมากเลยนะแต่กลางวันดำไม่ค่อยเห็นครับน่าจะ ซ่อนอยู่ในพงใน รูนะ นี่ฝูงกระแห ช่วงนี้ใช้ไซส์ใหญ่ทุกคนใช้พูด <laughs> ลิ้นพันกันเลย <laughs> นี่ครับก็พอได้ครับ พอย่างเกลือครับ และนี่ก็เป็นผมนะทางคลิปก็เห็นอยู่แค่นี้แหละครับทุกคน <laughs> ชิวๆปะครับ ก็ตอนตัดคลิปนี้ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะที่บ้านผม ดูทุกคนนี่เพชรเลือกแล้วครับเห็นปลานะ ค่อยๆเลยเข้าไป นี่จึ๊กก็ให้ครับ เดี๋ยวดูนะเป็นปลาแล้วครับโอ้โห ลากฉมวกไปเลยนะ สาวมาสาวมาปลาอะไรเอ่ยลุ้นพร้อมกันครับ นี่ครับกระสูบไซส์สวยแล้วครับ เกือบขาดนะทุกคนโดนท้องครับ เราดำอยู่แค่จุดเดียวนะทุกคน อยู่ตรงหน้าฝายเลยนะ ก็ว่ายวนไปวนมาดำวนไปวนมาอยู่ที่เดิมนี่แหละครับปลาก็จะ วนไปวนมาเหมือนกันนะ นี่ทุกคนดูปลากาอยู่ครับมันจะอยู่อย่างนี้เลยนะ แต่วันนี้ต้องยิงแล้วครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ ดูเชือกวิ่งเลยครับไม่พลาดครับแบบนี้ นี่ปลาเข้าไก่ครับเห็นเงาลางๆอยู่นะ นี่ปลากา ไม่ทานครับปลานุ่นแล้ว เปิดไฟเข้าไปจ้าเอ๋เลยทุกคน อยู่นิ่งๆเลยแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ ปลากาอีกแล้ว โหตัวนี้ไซส์สวยเลยทุกคน ปลากำลังจะหนีแล้ว ถ้าใช้นิดนี่ไม่ได้ตัวนะทุกคนจังหวะนี้ ปลากำลังจะว่ายออกพอดีครับ นี่
สวยๆครับผม
ไซส์สวยแล้วครับ และนี่ก็เป็นผลงานของเราวันนี้ครับทุกคน ก็ได้ปลามา ตามที่ต้องการครับ ก็ทำเมนูลาบเหนียวนะ ปลากาดำหรือปลาเพี้ยนะครับ ทำลาบเหนียวอร่อยนะทุกคน ก็สูตรทางเหนือเราก็จะใส่เลือดหมูด้วยนะ แบบนี้ครับ ทางภาคอื่นเขาไม่น่าจะใส่นะครับ ก็จะมีโซน ทางบ้านด้านผมเขานะ ก็จะใส่เปลือกไม้แดงด้วยนะ ไม่รู้ว่าทางภาคกลางเขาเรียกไม้อะไรครับ เป็น ไม้ที่มันอยู่ในป่าครับ มาใส่ ปนกับลาบนะ ก็อร่อยเลยครับ คลิปนี้ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้นะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคน สวัสดีครับ